เนาะ
แปดสิบสามกิโล
ใช่ ฉันดูแล้วเมื่อเช้า
อืมโอเค ใส่ถ้วยเลยครับ นั่นไงเห็นเขาบอกว่าถ้ามาเมืองเพชรต้องกินก๋วยเตี๋ยวน้ำแดง <laughs> อยากลอง ใส่ซอสพริกนี่แหละ ครับ
ถั่วพริกป่น อันนี้ไม่เผ็ด น้ำซอสไม่เผ็ด
ถั่ว
แต่เขาทำก๋วยเตี๋ยวได้น้ำซุปได้อร่อยดีนะ
อืม
สามสิบบาทเอง
อ้าวเหรอ นี่คือจานไปสามสิบอ่ะเนี่ย
อือฮึ
ขวดเท่าไหร่หรอ
สามสิบห้าบาท
สามห้า
สามขวดร้อย สามขวดก็จะเยอะไป อันเล็กหรืออันใหญ่
อันดำอ่ะที่ซื้อมาใหม่
ลมแรง ฉันแต่งตัวเหมือนอยู่หน้าหนาว
เธอเข้าใจว่านี่มันคือหน้าหนาวอ่ะ
ไปเขา เข้าใจว่าไปเขาต่อ
เธอเข้าใจว่าจะไปภูเขาต่อเหรอ ฉันทิ้งเขามาทะเลแล้วจ้ะ ฉันทิ้งเขาแล้ว
เอาเอาใส่ไว้ในนั้นแล้วก็เอาไปไว้
เพราะว่าเมื่อคืน เพราะเมื่อคืนฉันหนาวแล้ว
วันนี้จะมาร้อนเหรอ
วันนี้เราจะมาแบบพอดีกำลังดี
ไปไว้หน้ารถ
จับไว้นะ จับไว้เด้อจับไว้เด้อ
เดี๋ยวมันลอยนะ
จับไว้ก่อน
ลมแรงมากเลยดู โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาโต๊ะไม้ให้ก่อนก็ได้ตรงกลาง ตรงนี้
เหล็กหล่นไปอันนึงอยู่ตรงนี้
อืม
ขี้แพ้เธอ ใจเย็น
ขอซิมเลยนะครับนะ อืม ตากมา เอ้ย เจ้ามีแห้งก่อนนะ
ของเสียบ เธอใจฉันยังอยากไปตลาดซื้อผักกูดอีกอยู่ไหม
อยากวนไปแกล้งกระจานอยู่
ใจฉันยังอยู่ผักกูดอยู่ไหมเธอไหม เป็นไง
นี่ถือว่าหวานมากเลยนะ
ก็หวานนั่น
ตอนแรกที่กินอ่ะมันเปรี้ยวมากเลย
อืม
ก็เลยเอาแช่ตู้เย็นไว้หลายๆวัน
ลมมันพัดเข้าตาก็ง่วงนะ
ง่วงก็นอนเดี๋ยว ฉันจะกินขนมคนเดียว
อืมอร่อยไหม
เอาเฮีย
อืม เรามีปลั๊กไฟไหม
มี ตาบายเด้อฉันจีนอนเว้นนี่จากแล้วล่ะ เอ้ย
โอ้ยลมดีจังเลยเนาะ ตรงนี้เขามีเต้นแอโรบิกเหรอ
เธอจะมาเต้นแอโรบิกเหรอ
ใช่ ถ้าเขาเต้นฉันจะเต้นแอโรบิก
เธอจะเดินไปหาเจ้าสำราญสองกิโลเนี่ยนะ
สองโล ป่า
พุ่งมาเลยเห็นคนนะ น้อง น้องคือปลาอะไร เนี่ยแต่ว่าเราควรจะเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายดี
เอาขนมปัง
ครับ
อืมอร่อยมากเลย
ไม้เท่าไหร่คะ
ไม้ละห้าบาท
เอาอันนี้สี่ไม้ แล้วก็เอาอันนี้ สอง แล้วก็เอาอันเนี้ยค่ะ ชีสใช่ไหมคะ อันเนี้ย มันเดินเข้าไปได้จริงหรือเปล่า
นั่นเลย เนี่ยกะว่าจะเดินตัดนี่เข้าไปเนี่ยมันใกล้ๆยังมองเห็นอยู่เนี่ย ถึงแล้ว
ลูกชิ้นไม้ห้าบาท เนี่ยฉันไม่มีแรงดึงหรอก เธอก็เว้าไป
จะใช้เตาแก๊สสองอันเหรอ
อย่า ทำกับข้าวไปด้วยไง
ไปล้างข้าวไหมจะได้ประกอบแก๊สให้
เยอะไหม ฉันไม่ไม่รู้ไงเธออะหุงเมื่อวานไง ทำไม
ใส่น้ำครึ่งหม้อ
ก็หกแล้ว
เอ้า ไฟนี้เปิดไงวะลืมอ๋อนี่ไง โอเค
อ๋อยเล่นไฟฉันก่อน
อืม
เล่นไฟฉันก่อน ว้าว
อ๋อแบตมันจะหมดเลย เราก็จะมาขี้บางอย่างนี้ เก๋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  ลองจิ้มนะ ซีมเบิง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ท่านท่านท่านขอกันหลังซีมเบิง
อืมได้แล้วแหละ
ถูกยัง
เอากี่ฟองสองฟองพอเนาะ
อืม
อ่ะเปิดให้หน่อย อ่ะเทใส่นู่น ไป ใส่เยอะๆเลยแล้วกัน กลัวมันติดกระทะ
กระทะมันไหม้อยู่ฝั่งเดียว ฝั่งนี้มันไม่มีความร้อน
เอาก็เอียงไปทางนู้นเดี๋ยวกันเออ เอียงทีละข้างเตาแก๊สเท่าหน่อย คือว่าสิสลับเอานี่ปะ
น่ากิน ไม่เอาไม่เอา
สลับมาเอาเตานี่ก็ได้นะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ใครมาปิดฝาลงแน่นจัง นอนอยู่
โอ้ my god โอ้ my god แหมขอซีมเนี่ย
ต้องมีพริกกับมะนาว แต่เธอกินไม่ได้ เพราะฉะนั้นเธอก็กินแค่นั้นไปก่อน
อืม
เป็นไง
แค่นี้ก็อร่อยแล้ว
อืม
ไข่มะนาวให้มีกลิ่นมะนาวหอมมะนาวสักหน่อยนึงก็เด็ดแล้ว
ไม่มี
โอเค จบ
ลองชิมห่อตั้งนาน อร่อย
อ๋อสัมผัสแรกที่เจอคือร้อน สัมผัสต่อไปคือบะสุก
อืม ตก อร่อย
อร่อยสุย
อืมน้ำจิ้มมันอร่อยด้วย
ไหน ชิมมั่ง
ร้อนร้อนร้อนมาก
สุกี้พันผัก
อืม อืม เออ
อืม
เธอใส่เยอะขนาดนี้มาม่าเธอใส่ยังไง
ได้นะรอดู มันมีทางออกเสมอแหละ อันนี้ มาสับ ด้วยนี่นะ ฉันไม่ใส่พริกนะ
เรียนค่ะ อ้าวพึ่งเหรอเนี่ย กี่โมงแล้วไม่รู้
มอหุ่ม
ก่อน อืมอืม อืม อันนี้ไปใส่ กิน
เราได้สองช็อตแค่นั้น ถ่ายไฟถ่ายนี่ด้วยให้มันแบบเป็นถ่าย
ถือมาให้หมด
อายสิพยายามถือไปให้หมดเด้อ โอ้
กลัว ไม่มานอนเฝ้าจังเลยล่ะลูก
อืม อืมครับผม ขอบคุณมากครับ
ว้าว น่ากินเนาะ <laughs>
แต่ละเรือ